สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้หลังจากห่างหายไปหลายมื้อครับพี่น้องเนื่องจากงานบวชลูกชายกำลังแล้วครับ บ่ได้เข้าสวนหลายมื้อเลยครับเป็นอาทิตย์แล้วครับ แต่ว่าก็ยังดีฝนมาตกซอยอยู่ครับบ่ได้หดครับ นี่ก็มาดู ก็เบิ่งว่าใบเป็นจังไดครับใบก็เริ่มเขียวเข้มแล้วครับ มื้อนี้ก็ต้องมาฉีด ไอ้พวก ฮอร์โมนที่เราครับ ช่วยให้ใบเขียวเข้ม มันก็สิมี เป็นพวกแคลเซียมโบรอน ถ้าปุ๋ยเกล็ดกาอยู่นี่ก็สิใส่เป็นปุ๋ยเกล็ดสูตรกะ1500ครับพี่น้องปุ๋ยเกล็ดสีดผสมน้ำสีดครับ ตัวนี้ผสมสีดกับพวกยาขาแมลงสีดยังไงครับ ครับ มื้อนี้อากาศ ครึ้มเป็นจังไดครับย่านแต่ฝนตกค่ำเบิ่งก่อนว่า ถ้าสีดแล้ว ฝนบ่ตกจักชั่วโมงหนึงก็ผ่านนะครับ สีดแล้วไว้ฝนตกค่ำนะครับนี่แหละ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อก็เริ่มมา เบิ่งนะพี่น้อง ใบก็เริ่ม เขียวเข้มนะครับใบสุดแรกครับพี่น้อง ใบสุดแรก นี่ครับใบสุดแรก เริ่มเขียวเข้มแล้วครับพี่น้องนี่เริ่มเขียวเข้มแล้ว เป็นหยังเพิ่นก็เฮ็ดทุเรียนเกี่ยวกับทุเรียนนี่แหละครับพี่น้องอยากมาแชร์ประสบการณ์เป็นหยังเพิ่นคือว่ามีชุดใบชุดหนึ่งชุดสองครับ เป็นหยังที่เป็นใบชุดหนึ่งชุดสองครับ ใบชุดแรกที่เฮาหอยหน่วยเลยครับพี่น้องถ้าใบออกตัวนี้ออกมาแก่ครับ ใบมันนี่ออกมาแก่เขียวเข้มอันใบมันน่ะมันหอยลูก ปรุงอาหารโล่งคั่วก็ว่าได้ครับพี่น้อง มันก็สิโลนนะครับพี่น้องนี่แหละมันก็เริ่มโลนครับ ร่วง ทุเรียนนี่ ใบชุดหนึ่ง รวมแล้วก็ประมาณ160วันนี่นะครับพี่น้อง เพราะว่า มันสิโลนครับอายุของมันนะครับพี่น้องใบชุดหนึ่ง ชุดเท่าลูกกันละพี่น้องชุดเท่าหอยลูกหอยยังนี่ล่ะ ประมาณ100กว่ามือครับเพราะว่าทุเรียน120วัน กะ120มือกับบวกไปอีก40มือครับกับประมาณ160มือครับใบชุดหนึ่งกับสิหลวงครับถ้าคำนวณบ่ผิดพลาดนะครับพี่น้องนี่ละ ใบชุดนี้กับสิโลนครับ ส่วงหอยลูก มันโลนแล้วก็ต้องเฮ็ดใบใหม่ให้ได้ครับ ถ้ามีบ่มีใบใหม่มาแทนนี่ก็อันตรายสำหรับทุเรียนครับพี่น้อง นี่ละเป็นหยังเพิ่นคือว่าเฮ็ดใบชุดหนึ่งชุดสอง นี่ชุดแรกนี่ ชุดแรกเริ่มเขียวเข้มบานนี่ ถ้าเขียวเข้มแก่จัดบานก็ เสียยอดอีกชุดสองนะครับพี่น้อง เฮ็ดยอดอีกชุดสอง เพื่อสิได้มา ปลายฝนต้นหนาวก็สิได้เอาดอกนะครับพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดใบชุดหนึ่งชุดสองครับพี่น้อง ใบก็เขียวเข้มก็ใบก็งามเลยครับอยู่นี่แต่ว่าสีเป็นฮอร์โมนนะครับก็แล้วแต่สูตรแต่ละสวนนะครับพี่น้อง แล้วแต่สูตรแต่ละสวนบ่คือกัน ถนัดใส่ทั้งไหนก็ใส่ไปนะครับพี่น้องอยู่นี่แต่ว่าก็สีดคอแก้วประจำ ทุก7วัน10วันนะครับ ปุ๋ยก็ใส่ ปุ๋ยนั่นใส่ มาแล้ว สองอย่างนะครับ พี่น้องที่แรกกะ สูตรฟื้นฟูต้นกับสูตรเสมอครับพี่น้องบานฟื้นต้นมากอะ มาใส่ตาสิงโต อินทรีย์ชีวภาพครับพี่น้อง น้ำเยื่นก็มีร้านพาฝันพันไม้ครับ บานต่อไปก็สิใส่834ครับ834หรือ633ก็แล้วแต่ครับ ก็ใส่ครับ ใส่ทุก15วัน20วันครับเพราะว่า เฮาสิเฮ็ดสะสมอาหารเด้ครับก็คือว่าเฮาเฮ็ดใบงามก็สะสมมาสะสมอาหารไปในตัวแหละครับพี่น้อง เฮ็ดใบงามใบเขียวเข้ม ใบเขียวเข้มใบมันนะครับพี่น้องนี่ เอิ้นใบเขียวเข้มใบมันนะพี่น้อง เห็นใบเขียวเข้มใบมันเฮาก็สีด มื้อนี้ก็สีดอยู่ครับเป็นพวก แคลเซียมโบรอน กะ อาหารเสริมนี่แหละครับพี่น้อง ฉีด คือเก่าครับพี่น้อง ฉีดทุก7วัน10วันบ่มีเวลาก็ฉีด10มื้อก็ได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องฉีดเพราะว่าช่วงนี้ นี่แหละครับช่วงสิดึงอาหารมาบำรุงต้นเนี่ยคือใบเริ่มเขียวเข้มนี่แหละครับ เราต้องให้อาหารเพิ่นเพื่อให้เพิ่นใบแก่เขียวเข้มนำ ในเมื่อใบเฮาเขียวเข้มเฮาก็ต้องป้องกันไรแดงนำเด้อพี่น้อง ไรแดง ดูดน้ำเลี้ยงใบแก่ครับถ้าได้แดงเข้านี่ใบมันสิม่วนอกโลกได้ครับ มีผลต่อใบเฮาครับโรงครัวเฮาครับ นี่เว้นบ่ครับนี่ ใบม่วนนี่มันต่อไปมันก็สิโลนครับถ้า ใบม่วนนี่แก่เขียวเข้มนี่ม่วนนี่ก็สิเริ่มโลนนะครับมันเริ่มเหลียงเห็นบ่นี่แหละมันสิโลนไปเรื่อยๆครับสิร่วงนี่แหละ เป็นหยังเขาต้องเฮ็ดใบชุดหนึ่งชุดสอง สามชุดครับ พี่น้องว่าชุดหนึ่งหมายความว่าจังไดก็ยังสอกันอยู่ครับ ใบชุดหนึ่งบ่ครับมันแล้วแต่ บางสวนดึงยอดได้ครับ บางทีก็ บางชุดก็3ใบ5ใบแล้วแต่ครับพี่น้อง นี่ครับใบชุดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราพี่น้องเบิ่งใบชุดหนึ่ง3ใบ5ใบแล้วแต่ครับพี่น้อง นี่เลยครับชุดหนึ่งครับ เห็นเด้อพี่น้องนี่1 2 3ใบใบที่4ใบที่หากำลังสีเพสลาดนี่ครับนี่ละ1 2 3 4 5ใบนี่นะครับ ใบชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งผ่านไปแล้ว ยอดตัวนี้ ต่อไปออกยอดมากก็เป็นชุดสองครับพี่น้องพี่น้องก็สงสัยว่าชุดหนึ่งหมายความว่าอย่างไรชุดสองเป็นอย่างไร นี่ละก็คือชุดดีก็ให้ใบแก่เลยครับ ใบแก่เขียวเข้ม นี่ชุดหนึ่ง ชุดสองบันออกยอดมาอีกมันก็สิเป็นประมาณ4ใบ5ใบแล้วแต่ครับ แล้วแต่เฮาดึงยอดได้หลายเงาแล้วแต่เฮาบำรุงครับพี่น้อง ดึงมา3ใบ4ใบก็แล้วแต่ครับแต่ละกิ่งนี่นะครับแต่ละช่อ บานใบบ่นี่ก็สิโลนนะครับบาน ยามเฮาเอาดอก ถ้าเฮา บำรุงได้บางเทื่อมีเชื้อรา มีพวกแมลงหลายๆก็สิโลนก่อนกำหนดก็เป็นได้ครับถ้าเฮารักษาใบบ่ได้นะพี่น้อง นี่ละใบ ชุดหนึ่งชุดสองพี่น้องก็สงสัยนะ ที่แรกเฮ็ดแต่ใหม่ๆก็สงสัยกันล่ะครับพี่น้องเพิ่น บ่อธิบายละเอียดครับเพราะว่าตัวนี้ก็เฮาเฮ็ดมา กับสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เฮ็ดมากับ5 ปีครับ ก็ เริ่มมาเข้าใจปีที่3ที่4แล้วครับพี่น้อง ตอนเอาหน่วยนี่ละ ตอนใหม่ๆนี่เฮาบ่ต้องไปซีเรียสดอกครับใบชุด1ชุด2ปีแรกครับเฮาเฮ็ดใบรักษาใบให้ได้จบอย่างเดียวครับ ปีแรกๆปลูกสุว่าทุเรียน ปีหนึ่ง2 ปีสิเฮาบ่ได้ไปนับใบดอกครับพี่น้องตอนนั้นเฮารักษาแมลงได้รักษาใบได้คือจบแล้ว ตอนเฮาสิเอาดอกนี่ครับเฮาจัง สิเอาผลผลิตนี่เฮาจังสิมานับเป็นชุดครับบาด ถ้าเฮารักษา บ่ให้เพียจักจั่นเข้า บ่ให้ไรแดงเข้าเพียไฟไรแดงนี่นะครับ ปัญหาหนักกว่าหมู่ก็คือเพียจักจั่นครับถ้าเฮารักษาบ่ได้ที่แรก ใบมันก็สิบิดงอนะพี่น้อง ปัญหาหลัก อันดับแรกของ เพียจักจั่นเฮาต้องรักษาให้ได้มันสิดูด น้ำเลี้ยงใบอ่อนใบออกมากับบิดบิดงองอบ่สมบูรณ์ครับนี่ มึงเรียกพี่น้องตอนแต่งกิ่งออกกันโล่งเลยครับพี่น้อง ตอนกิ่งออก เขาเก็บผลผลิตแล้วเขาแต่งนี่โล่งได้เลยครับพี่น้อง ใบสุดหนึ่งมานี่ รู้สึกว่าซองบ่สอดได้เลยครับพี่น้องนี่ บาดยามมันเสียหน่วยเขาก็สิได้แต่งอีกแขนงอีกได้พี่น้องยามเสียดอกนะ สิได้แต่งง่ายอยู่เบิ่งแล้วนี่ ครับที่เรียกว่าแต่งโล่งๆว่ะ บัดพอแต่ใบสุดมาชุดหนึ่งมากก็คือ ซองบ่สอดแหละครับพี่น้องนะ คิดเบิ่งถ้าใบสุดสอง สิ คักกว่านี้นะครับแค่ใบชุดหนึ่งครับ ว่าปีนี้ ว่าสิเอาเพชรใบสองชุดแต่ก็เสียดอกนะครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นไปได้บ่ เพราะว่าเฮ็ดสามชุดนี่ถ้าผู้เฮ็ดได้ก็ดีครับพี่น้อง อยู่นี่ก็ว่าสิเอาจักสองชุดพอครับ ปีนี้ นี่ชุดหนึ่งเขาได้สมบูรณ์แล้ว ชุดที่สองนี่ ถ้าส่วงดึงยอดออกพายุบ่เข้า ดูแลแมลงได้ก็บ่มีปัญหาครับมันปัญหาตอนยอดออกใหม่ๆนี่นะครับ ถ้าเฮาดูแลแมลงบ่ได้เฮาก็สิรักษาใบบ่ได้ นะ ข้างล่างอยู่นี่สิโป่งนะครับพี่น้องถึงทุเรียน18คูณ8ก็สร้างแต่ว่า ข้างล่างเสียโป่งนะครับพี่น้อง โป่งป้องกันยังครับป้องกันเชื้อราท็อปแน่นะครับพี่น้อง เชื้อรา เพราะว่า มัน8 คูณ 8แล้วก็มาสลับปั้นกับพันป่าครับมันก็เลยทีบานเท่ากับ เฮ็ดให้มันโป่งข้างล่างครับ ตัดขึ้นมาประมาณเพียงเอิกก็มี บางต้นกับเพียงข้อก็มีครับ ข้างล่างนะครับแต่งออกให้โล่งๆเลยครับพี่น้องเห็นบ่งาแย่ก็แต่งออก แต่งออกกับป้ายยาป้ายปูนก็ได้ครับ ปูนแดงนะครับพี่น้อง กันเชื้อราแผลมันใหญ่ นี่แหละ คือ เฮา แต่งกิ่งข้างล่างโปร่งโล่ง แบบ เวลาฝนตก อากาศชื้นๆเฮาให้ต้องให้แดดเข้าถึงนะครับพี่น้อง แดดเข้าถึงป้องกันเชื้อราท็อปหยังหลายๆอย่างนะครับพี่น้องนี่แหละ ใบก็เริ่มใบสุดนี่ถือว่า เฮ็ดได้พร้อมกันครับพี่น้องคือว่าเฮ็ดได้พร้อมกัน มีอยู่2ต้นครับ ที่กำลังออกรุ่นหมู่ ว่านี่ก็ถือว่า พร้อมกันหมดเลยครับทุเรียน40กว่าต้น นี่ใบพร้อมกันอยู่ครับ ถ้าใบพร้อมกันจังสีเวลาเฮาเอาดอกมันก็ง่ายครับพี่น้อง ครับตัวหนึ่งออกยอดมาอีกตัวหนึ่ง คุ้มเถื่อจักจั่นบ่ได้ออกรุ่นจังสีมันก็ยากเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ ถือว่า เฮ็ดให้มันออกพร้อมกันอยู่ครับปีนี้ อีสวนนี่เพิ่นกำลังตัดหญ้าครับสวนติดกันนี่แหละครับกำลังตัดหญ้าบอกเพิ่นตัดเอาครับ บ่อยากเพิ่นสีด นี่ครับ บาดยังสิแต่งกิ่งครับพี่น้องนี่ ที่ละงามันแต่งมันแล้วครับพี่น้องนี่สวนเสียกายติดกันครับ ยังแต่งงาครับเพิ่นตัดหญ้า เพิ่นเริ่มตัดละ นี่ตัดหญ้าแบบนี้มันก็ดีอย่างนึงครับ เป็นปุ๋ยได้โตเลยครับพี่น้อง ครับ เกษตรทฤษฎีกามาอัปเดตนี่ละเทคนิคการ เฮ็ดใบชุด1ชุด2ครับ นี่ขนาดชุดแรกเลยครับพี่น้องนี่บ้องบ่สอนละ ที่แรกแต่งนี่จนโล่งหมดแล้วครับพี่น้อง โป่ง แต่งโป่งสำนึกสำนึงนี่จนตกใจนะครับ บางทีแต่งกิ่งนะครับพี่น้อง แค่แต่งกิ่งนี่ก็ ถ้าแต่งสองคนก็ยากเลยครับพี่น้อง <laughs> พิษกันตัว การแต่งกิ่งทุเรียนครับ ก็เลยสวนนี่ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่า แม่บ้านมันบ่ได้ บ่ฮู้เลยครับการแต่งงานแล้วแต่เจ้าเฮ็ดโลด แต่งเอง ศึกษามากะมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งนี่ละ แต่งงานนี่ข้างล่างอย่าให้ เป็นไปได้อย่าให้เฟี้ยลงดินเลยครับพี่น้องอย่าให้ปกดินนี่ เป็นไปได้ครับอย่าให้เฟี้ยลงดินให้ เวลาแดดออกให้แสงเข้าถึงเบิดเลยครับจุนี้ถึงทุเรียนสีทีแต่ว่าข้างล่าง สิเน้นโป่งเลยครับพี่น้อง โป่ง เพราะว่าหนึ่งแหละป้องกันโรครา รากเน่าโคนเน่าท็อปนะครับ โรคที่อันตรายที่สุดก็คือโรครากเน่าโคนเน่าครับ ตัวนี้ยุบตัวนี้ป้องกันเดือนหนึ่งประมาณ2 ครั้งครับป้องกันฉีดใส่ต้นฉีด ใส่ต้นใส่ใบนี่แหละครับป้องกันไว้ลงมันสิซึมเข้าไปเองน้ำลงน้ำดินน้ำหยังแน่ครับ พวกโรคม่อนนี่ป้องกันไว้ครับ ทุเรียนไม่ได้ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านี่ครับสามารถ ถ้ามีอาการใบโลนนะครับพี่น้อง ใบโลนลงเทื่อหนึ่งสำหรับทุเรียนหน่อยเนี่ย กะ ใบโลนลงสุดหนึ่งบานกะคือจบแล้วครับ โลนบัดต้นสุดหนึ่งก็สิแตกยอดมาใหม่ก็คือจบแล้วครับ มีทางเดียวกะคือ ปลูกใหม่เลยครับนะเขาบ่ได้ป้องกันตัวนี้อย่าเฮาอย่าให้เป็นครับ พวกโรครากเน่าโคนเน่าเขาป้องกันครับ มันสิยืนตายเลยเด้ครับพี่น้อง เขาป้องกันไว้ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าแก้แล้วมันสิได้ปลูกใหม่ครับพี่น้องส่วนมากมันตายแล้วมันปลูกใหม่นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ ปลูกกับ8 คูณ 8แล้วพี่น้องก็สลับพันธุ์ปลาจอดกันได้นี่ นี่สุว่า งามันมาจอดกันนี่เด้อพี่น้องอยู่นี่สิคลิปปลายมันดอกครับ คลิปปลายยอดมันนี่แหละ เอาบันไดขึ้นง่อยแล้วก็คลิปปลายมันออกครับ อย่าให้มันไปซ้อนกันนะครับพี่น้อง ถ้าตัวไหนมันซ้อนกันก็สิคลิปออก ถ้าเพิ่นไปซ้อนกันแล้วเพิ่นก็สิใบหลวงใบโลน แสงเขาบ่ถึงนะครับพี่น้องทุเรียนจะเป็นแบบนั้น งาสิบ่ส้นกันนะครับพี่น้อง สิพยายามไปหาแดดนะ ถ้ามันไปซ้อนกันสิก็ส้นกันเพราะว่า ปลูกอยู่นี่สลับพันธุ์ปลา8 คูณ 8กะ ถ้าปลูกใหม่ๆกับบริหารจัดการง่ายก็คือ8 คูณ 9ก็ได้ครับ บริหารจัดการง่ายครับ ก็แล้วแต่สูตรนะครับผู้ลางคนกับปลูกคู่แต่ว่ากะ กับเฮากะเปลืองเงินเฮานำครับพี่น้อง เปลืองย้อนหยังคือว่าเฮาสิลงทุนทุเรียนไป30,000นี่ครับก็ปลูกหลายแน่ คือว่าครับ100 ต้นแม่นบ่ครับ100 ต้นก็10,000 300 ต้นก็30,000 <coughs> ขออภัยครับ ถ้าเขาลงไปอัน300 ต้นนี่คูณ2ก็ประมาณ60,000ครับก็ส่งทุนไป2 เท่าครับ คิดคูณเอาครับถ้าจำนวนทุเรียนครับ คืออยู่นี่นี่ ขนาดว่าปลูก8 คูณ 8สลับฟันปลากะ ทุเรียนใน5 ปีเนาะครับพี่น้องกะสิอีกประมาณ2 ปีครับ 2 ปีนี่นาสิง่าสิจอดกันประมาณ7 ปีครับ7 ปีนี่จอดกันหมดคุต้นนะครับ ตัวนี้มันเป็นสลับฟันปลาบานด้าน8คูณ8นี่ก็น่าสิประมาณ7 ปี8 ปีจอดกันนะครับ พี่น้องนี่ละงามเสียวมาเรื่อยๆครับ นี่ละเป็นหยังคือบ่อยากให้ปลูกที่ครับ กะบริหารจัดการกะง่ายครับเวลาพ่นหยอกพ่นยาลากสายมันก็ง่ายครับ ตัวนี้มันก็ปลูกสำหรับพื้นที่เขามีหน่อยก็เลย ปลูก สลับฟันปลานะครับ พี่น้องก็ถามอยู่ว่า อยู่สวนนี่ใส่น้ำ ได้เทจักแถวครับ เปิดบทสวนบ่ครับพี่น้อง อยู่นี่ใส่เป็นซัมเมอร์นะครับ พี่น้อง นี่เลยครับต้นหนึ่งสีมีอยู่2 หัวครับ อยู่นี่ห่างต้นอยู่ประมาณ2 เมตรขึ้นครับ2 เมตรขึ้นย้อนหยังครับว่าอยากให้ สปริงเกอร์ไปตีต้นนะครับ พี่น้อง2 เมตรกว่าก็มีลางต้นก็2 เมตร 50ครับ บางครั้งท่อ PVC นี่4 เมตรครับ อยู่ระหว่างกลางเลยครับท่อ PVC 4 เมตร มันจะอยู่หัวอยู่ท้ายนะครับ พี่น้อง เป็นหยังคือบ่อยากให้ทุเรียนตีต้นครับ นี่ครับ ถ้าห้ามมันตีต้นแล้วนี่ขนาดแค่ฝนตกเลยครับ พี่น้องนี่ เขาเอ่นว่า พวกเสียล่าเลยครับ พี่น้องออกเขียวๆนี่นะ ตัวนี้ถ้ามันใหญ่มากมันสิได้ขูดเปียกเลยครับ เสียล่าครับเปิดกับเป็นเสียล่าอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับล่าน้ำค้าง ล่าฝนล่าน้ำตีต้นนะครับ พี่น้อง ถ้ามันเข่าเนี่ยมันก็สิล่ามไปเรื่อยๆครับพักกันพยายามเบิ่งครับ ทุเรียนนี่มันสิแผ่ตรงน้ำตีต้นนี่นะครับ พี่น้องเขา เปิดคู่มือ คิดเบิ่งที่ครับเปิดคู่มือเขาก็หดไปเรื่อยๆตัวนี้เขาก็ป้องกันไว้ครับ แต่ว่าอยู่นี่สีห้างอยู่ครับ รอบนึงอะไร10 หัวครับพี่น้องนี่ บ่ได้หลายได้10 หัว เพราะว่าเขาใส่ซัมเมอร์สูบขึ้นมาหนเลยครับบ่มีบ่อพัก ในพื้นที่1 ไร่ 2 งานนี่แหละครับ พี่น้อง อีกผุดกับมีร้านอาหารนำนะครับ ได้ใส่ได้เท่าละ10 หัวครับนี่10 หัวแบบนี้ล่ะ บ่ได้ใส่หลายเลยครับ พี่น้องเพราะว่าเขาบ่มีบ่อพัก สูบขึ้นมาก็เลิก เกือบ50 เมตรพุ่นครับ ก็มาปั่นหดเลยครับบ่มีบ่องพักครับพี่น้อง บ่มีบ่อพัก จะผู้เฮ็ด4 หาไร่ขึ้นไปนี่ เฮ็ดบ่อพักสิดีครับ เพราะว่าเวลาสูบหดมันบ่ได้ใช้เวลาโดน ครับ ตัวนี้มันพื้นที่บ่หลายแหละครับ เฮาบ่มีบ่อเก็บพื้นถ้าใช้พื้นที่มันก็ต้องขุดลงครับมีผ้าใบมาลง นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องว่าซัมเมอร์ ใหญ่หรือบ่ใหญ่นะครับ พี่น้องนี่ล่ะ ซัมเมอร์กับแรงเคิงครับพี่น้อง เพื่อพี่น้องบ่ได้เบิ่งคลิปแรกๆลงให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะซัมเมอร์กะ ใส่เป็นแรงเครื่องครับพี่น้องเจาะลงไป ท่อหาครับเลิก45 เมตรครับอยู่นี่บ่อนี่ สูบขึ้นมากับหดเลยครับนี่ สูบขึ้นมาหดเลยเป็น ซัมเมอร์แรงครึ่งท่อ นิ้วครึ่งครับนี่ว่างเมียนเลยครับบาด นี่ว่างเมียนไป กลับไปแยกเป็นหัวเป็นว่าวปิดเปิดแต่ละเส้นแต่ละเส้นแต่ว่าเมียนนี่ต้องใส่นิ้วเครื่องครับตลอดเลย จึงมาแยกออกเป็น6 หุนนี่ครับพี่น้อง มาแยกออก6 หุนนี่ไปเป็นทาง แล้วก็เป็นว่าวปิดเปิดแต่ละสุดแต่ละสุดนะครับ แต่ละแถว แต่ละแถวห้ามเกินมันก็แล้วแต่ความแรงของเฮาใดเฮา สำหรับระบบน้ำครับอยู่นี่นี่ใส่ซัมเมอร์ แต่ละแถวนี่ ให้บ่เกิน5 หัวสปริงเกอร์ครับ ถ้าเกินกว่านั้นก็น้ำคอยครับเพราะว่าอยู่นี่มันใส่ซัมเมอร์ ถ้าผู้ใส่ใดนี่ก็สามารถใส่ทุเรียนได้อยู่ประมาณแถวหนึ่ง อยู่ประมาณ5 ต้น5 ต้นมันก็10 หัวได้ครับแยกออกไปนี่ล่ะ แต่ว่าเมียนนี่ต้องใส่ท่อนิ้วเครื่องเลยครับ สิไปลดนิ้วตัวนี้บ่ได้ครับถ้าลดตัวนี้น้ำให้คอยแห้งครับ นิ้วเครื่อง แยกออกสุดสวนกับนิ้วเครื่องเลยครับเขายังไม่แยกออกตัวเป็นว่าวนี่6 หุนครับนี่ มื้อนี้ บ่ได้ทายเกี่ยวกับใบอย่างเดียวครับเบิ่งระบบน้ำใส่น้ำซัมเมอร์หดตลอดครับบ่มีบ่อพัก หดแต่มือปลูกเท่าเดียวนี้ครับ นี่ละทุเรียนก็ได้ขาย2 ปีแล้วครับพี่น้องนี่ละ น้ำก็บ่ได้วัดจักเทีย ดินก็บ่ได้วัดจักเทียเลย ดินบ่เคยวัดครับบ่ได้วัดจักเทียอยู่นี่น้ำก็บ่ได้วัดครับ เพราะว่าแถวนี้เพิ่นเฮ็ดสวนเพิ่นปลูก ผักปลูกหยังปลูกกล้วยปลูกผักปลูกบักพริกก็ได้ผลนะครับก็เลยบ่ได้วัด เฮาเน้น อินทรีย์ สลับเคมีนะครับพี่น้อง เขาบ่ได้ใส่เคมีตลอดได้ครับพี่น้องอยู่นี่ ถ้าใส่อินทรีย์กับช่วงผลผลิตกะใส่เคมีเข้ากับมาช่วงนี้เขาก็สลับเป็น อินทรีย์ครับบาดนะฮะแล้วแต่ผู้สิใส่633 933 834ตามสูตรแต่ละสูตรครับ ใส่อย่างน้อย15 วันครั้งครับพี่น้อง เดือนหนึ่งก็ถือว่านานแหละครับปุ๋ยครับพวกใส่นี่ครับ15 มื้อใส่เทียหนึ่งครับ แต่ว่าก็เฮาก็ใส่หน่อยแต่ใส่ดูนะครับพี่น้องครับ การใส่ปุ๋ยใส่หยังนี่ครับตัวอีกต้นนี่แหละครับต้นนี่แหละยอดออกรุ่นครับ หอยหน่วยโดนครับ ถ้าหอยหน่วยเขาก็เก็บหน่วยออกมาแต่งกิ่งก็ยอดซัดออกครับนี่ หอยโดนครับหอยลูกโดนตัวนี้หอยลูกโดนก็มูครับ เฮาก็แต่งออกมากอะแต่งหยอดแต่งหยังครับ นี่ครับใบมันกำลังออกเพราะว่าแต่ เดี๋ยวเสียกิ่งแขนงพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง นี่ซึ่งว่ากิ่งว่านี่สิบ่ได้ออกเลยครับพี่น้อง นี่ สิบ่ได้เอาออกเอาออกอยู่แต่ว่าบ่ได้ออกหลายครับ ถ้ามันใบเขียวเข้มสิบ่ออกครับปีนี้เพราะว่างาทั้งผล หลังจากเจอพายุแล้วใบบ่หลาย สิแต่งออกด้านนี่พ่อนี่ครับนี่ซ้ำนี่ตอนเอาดอกนี่ ตัวนี้สิเอาไว้ทะเลี่ยง นี่สุว่าสิเอาดอกกระแตงออกแขนงดูช่วงนี้มาพ่อดีครับเม็ดหนึ่ง นี่ตัวนี้ก็สิเอาไว้ทะเลี่ยงลูกคือกันครับนี่ ยอดออกมาก็สร้างมันครับนี่ แต่งออกมาซ้ำนี่ครับนี่หอยบ่เกินหน่วยหนึ่งครับ นี่ จุดนี้ย่ามเจียวดอกสิลงพี่น้องเบิ่งดอกคลิปนี่ คลิปนี่ว่าง่านี่เอาดอกไป2จุ่ม3จุ่มก็พอแล้วครับ บ่ได้เอาไว้หลายคือเก่าครับปีนี้สิแต่งดอกหลายอยู่ครับ บ่ได้เอาไว้หลายครับเปลืองอาหารครับ แล้วแต่สูตรนะครับ สูตรเกษตรทฤษฎีใหม่กะ เฮ็ดจาก ประสบการณ์จริงนะครับที่เฮาเฮ็ดมานี่แหละ ครับ คลิปนี้กะ สิตัวนี้สมุนไพรแล้วครับพี่น้อง มึงตีแหละครับ โอ้ยแต่มันงามครับ ถ้ามันในปลูกเสรีแล้วงามโพด ปัดบ่กินครับ ครับคลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเกี่ยวกับ ดูแลใบ พวก เพียวไฟไล่แดงนี่แหละครับช่วงนี้กันเชื้อราน้ำครับตลอดเลยครับ ทุเรียนครับป้องกันครับเชื้อราอย่าไปผาดเผลอครับ ผาดเผลอเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าก็คือปลูกไม้หรอกครับพี่น้องครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ